สวัสดีครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง สาม ผู้เล่นครับ ที่ดูแล้วว่ามีแววมากๆครับ ที่จะสามารถระเบิดฟอร์มได้ใน Season ที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่า สาม ผู้เล่นนี้มีเกมรับเป็นหลักนะ แน่นอนว่าเกมรับเป็นเกมที่แอดชอบมาอยู่แล้วนะ แอดก็เลยเลือกขึ้นมาเองเลยว่า สาม คนนี้มีแววจริงๆนะครับ แล้วแอดก็เลยอ่ะไปหาข้อมูลสนับสนุนมาว่าทำไมไอ้สามคนนี้เขาจะถึงสามารถระเบิดฟอร์มได้ใน Season หน้านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะฮะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่านะ นั่นก็คือทางด้านของโรเบิร์ตวิลเลียมส์นั่นเองครับ เซนเตอร์ของ Boston Celtics ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย โอ้โห แกเพิ่งจะเล่นใน NBA เป็นปีที่ สี่ เท่านั้นเองครับ ปีที่ สี่ คือเริ่มต้นฤดูกาลหน้านะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชื่นชอบในตัวแกมากๆ ก็คือฟอร์มในเพลย์ออฟปีที่แล้วเนี่ยแหละ ที่ทำไว้ดีนะครับ รวมถึงการมอบสัญญาครับ คือทางด้านของ Boston Celtics เนี่ยมอบสัญญาระยะเวลา สี่ ปีนะครับ สี่สิบแปด ล้านเหรียญให้กับเขาครับ ซึ่งอาจจะกลายเป็น ห้าสิบสี่ ล้านเหรียญ ถ้าแกสามารถทำตามข้อตกลงได้นั่นเองนะครับ แล้วถามว่าไอ้สิ่งที่พิเศษของโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยมันคืออะไรฮะ มันคือจุดนี้ครับที่ทำให้แกเนี่ยเป็นผู้เล่นเกมรับ หรือว่าเป็นผู้เล่นเกมบล็อกที่สุดยอดคนหนึ่ง แกสูงเพียง หกฟุตแปด เท่านั้นนะครับ แต่แกมี wingspan กว้างถึง เจ็ด ฟุตหก ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ สูง หก ฟุตแปด แต่มี wingspan เจ็ด ฟุตหก เพราะฉะนั้นแกมี potential มากๆเลยครับ ในการเล่นเกมรับให้กับ Boston Celtics นะ ทีนี้ครับเรารู้ potential ของแกไปแล้วใช่ไหม เราจะมาต่อครับว่าในปีที่แล้วแกทำผลงานไว้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แกทำค่าเฉลี่ยไป แปด แต้มต่อเกม หกจุดเก้า rebound ต่อเกม หนึ่งจุดแปด บล็อกต่อเกม ในระยะเวลา สิบแปดจุดเก้า นาทีนะครับ ซึ่งแกลงให้กับเซลติกในปีที่แล้วเนี่ยไป ห้าสิบสอง เกม และใน ห้าสิบสอง เกมนั้นเนี่ยมี สิบสาม เกมที่เป็นตัวจริงนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำให้คาดหวังได้ก็คือ แกเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ถึงจุด peak ด้วยซ้ำนึกภาพออกไหม ผมก็เลยตั้งความหวังไว้เหมือนกันว่า เฮ้ย ทางด้านของโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยน่าจะสามารถเป็น breakout season ได้ใน Season นี้ครับ แล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงของแกก็ยังมีครับ นั่นก็คือทางทีมต้องคอยระวังอาการบาดเจ็บของแกอยู่พอสมควรนั่นเองครับ ทีนี้มาต่อกันครับว่า เฮ้ย ถ้าบอกว่าผมชอบแกในเพลย์ออฟตอนนั้นเนี่ย แกทำอะไรไว้ครับ ในเกมแรกเนี่ยที่ต้องเจอกับบรูคลินเนสถ้าใครยังจำได้นะครับ ทางด้านของโรเบิร์ตวิลเลียมทำไป สิบเอ็ด แต้มครับ เก้า rebound แล้วรวมถึงสามารถสร้าง Playoff Record ให้กับเซลติกอยู่ที่ เก้า บล็อกครับ ในระยะเวลา ยี่สิบสาม นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนั้นมันยังติดตาผมอยู่เลยครับ แล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าทางด้านโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นมากขึ้นและโชว์ศักยภาพมากขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่สัญญาที่เซลติกมอบให้หรือว่า potential นะครับอันนั้นคือหนึ่งในความคิดใช่ไหมแต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทางด้านของอูโดกาโค้ชของเซลติกรวมถึงแบรดสตีเฟนเนี่ยได้ออกมาบอกเหมือนกันครับว่าเฮ้ยในปีนี้เราจะให้เวลากับ young core หรือว่าผู้เล่นที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยมากขึ้นครับซึ่งผมคิดว่าทางด้านวิลเลียมเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นเช่นกันครับด้วยระยะสัญญารวมถึงเม็ดเงินด้วยนะผมว่าเขาน่าอยากจะต้องใช้วิลเลียมเหมือนกันครับและด้วย potential เนี่ยก็สามารถพาแกไปเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตเลยก็ได้นะครับ แล้วนอกจากนั้นนี่นะครับทางด้านของ อีนัส คันเตอร์ก็ยังได้ออกมาชมทางด้านโรเบิร์ตวิลเลียมนะครับว่าเฮ้ย physical ของเขาเนี่ยเริ่มที่จะดูดีขึ้นมากๆรวมถึงฝีมือในการเล่นเกมด้วยนะครับทั้งการยิงเอยทั้งการส่งเอยแกเริ่มทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับแล้วก็การกระโดดอะไรต่างๆของแกเนี่ยทำได้ดีมากๆอันนี้คือรุ่นพี่ออกมาชมรุ่นน้องแล้วนะแล้วก็ยังมีนักวิเคราะห์อีกหลายคนครับที่ยังยกให้ทางด้านของโรเบิร์ตวิลเลียมส์เนี่ยน่าจะเป็น X Factor ของเซลติกรวมถึงมีหลายๆอย่างครับที่เขาดูพัฒนาขึ้นมากนะแล้วทำให้นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยเริ่มให้ความสนใจเขาเป็นอย่างยิ่งนะอ่ะเรื่องนี้มันก็ยิ่งทำให้ผมเนี่ยเริ่มเพิ่มความมั่นใจในตัวเองแล้วว่าเอ้ยไอ้หนุ่มเนี่ยมันมีดีพอสมควรครับแต่ว่ามันยังมีคำถามหนึ่งครับติดอยู่ในใจนั่นก็คือเขาจะสามารถแย่งตัวจริงกับทางด้านอัลฮอร์ฟอร์ดได้หรือเปล่า ผมอยากลองให้หลายๆคนเนี่ยช่วยคอมเมนต์เข้ามานะหรือจะเป็นแฟนบอสตันเซลติกก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าทางด้านของอัลฮอร์ฟอร์ดอย่างที่รู้ครับว่าเขามีเกม rebound ที่ดีใช่ไหมสามารถเล่น stretch five ได้นะฮะแล้วก็ยังเก๋าเกมอีกด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านอัลฮอร์ฟอร์ดดูเหมือนว่าจะเป็น starting big man ของเซลติกอย่างแน่นอนแต่ว่าผมก็ยังหวังนะว่าให้ทางด้านวิลเลียมเนี่ยน่าจะสอดแทรกขึ้นไปได้บ้างถ้าถามว่าเพราะอะไรฮะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเกมรับของเขาเนี่ยมีการบล็อกที่โอ้โห Amazing มากๆการที่แขนยาวขนาดนี้การที่ยังเด็กอยู่ไม่มี potential ให้ปั้นเยอะมากๆนึกภาพออกไหมแล้วถ้าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นแค่เกมบล็อกหรือเปล่าทางด้านอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยน่าจะสร้างมิติในเกมส่งในเกมรุกอะไรได้กว่ามากพอสมควรแต่ว่าถ้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านวิลเลียมครับก็มี sense ในการเป็น playmaker จากวงในเหมือนกันนะเพราะยังมีอยู่เกมนึงเนี่ยที่เขาเจอกับ Houston Rockets ครับแล้วเขาเนี่ยสามารถทำไปถึงแปด assist นะเออวันนั้นก็ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าอาจจะต้องแล้วแต่อูโดก้าแล้วแหละว่าจะเลือกใครขึ้นมาเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวจริงซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยผมก็ยังเชียร์เจ้าหนุ่มวิลเลียมส์นะถึงจะรู้แหละว่าอัลฮอร์ฟอร์ดน่าจะมีความเก๋าเกมมากกว่ามีการรู้ทันเกมที่มากกว่าแต่ก็อดไม่ได้จริงถ้าใครคิดยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากให้อัลฮอร์ฟอร์ดหรือว่าทางด้านโรเบิร์ตวิลเลียมเป็นตัวจริงมากกว่ากันนะ เอ้ย แล้วพูดถึงโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยจะว่าไปผมก็มีการ์ดเขาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้การ์ดผู้เล่นที่ตัวเองรักผู้ตัวเองชอบนะครับ อย่าลืมครับไปช็อปได้นะครับ ไปซื้อได้ที่ Moon Star Shop นะครับ partner ของทางช่องเรานั่นเองนะ ก็มีทั้งการ์ดทั้งแพ็คใช่ไหมรวมถึงมี Blaster Box อะไรอย่างนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่า Basketball รวมถึงมี figure ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้การ์ดมาสะสมแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปช่วยอุดหนุนทางด้านลูกค้าของแอดด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใส่โค้ด DBCB ไปเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไปซื้อเนี่ยไม่ได้แล้วจริงๆนะ แล้วสำหรับคนที่สองนะครับไม่ใช่ใครนะก็คือในด้านของ NicolusClaxton นั่นเองนะครับที่ผมว่าแฟนๆ Nets น่าจะรู้จักกันดีเลยแหละนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะรู้จักแกเหมือนกันนะแกเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ครับแล้วก็ถนัดซ้ายด้วยนะครับสูงหกฟุตสิบเอ็ดนั่นเองนะคือแกเนี่ยออกจะตัวเล็กไปสักหน่อยนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็มีหน่วยก้านที่ยอดเยี่ยมพอสมควรนะฮะแล้วสิ่งที่ผมคิดว่าเขาน่าจะพัฒนาไปได้ไกลนั่นก็คือการที่แกเน้นเกมรับแล้วผมยังรู้สึกนะว่าแกเนี่ยพอไปเช็ค roster ในของ Brooklyn Nets มาดีๆก็เฮ้ยถ้าให้เปรียบเนี่ยผมว่าแกอยู่ top สามเลยนะครับ top สามของผู้เล่น Nets ที่เล่นเกมรับดีมากๆเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเขาน่าจะเป็น X Factor ของทีมนี้ด้วยแหละในช่วง Play-off นะซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวที่คิดอย่างนั้นครับเพราะว่าทางด้านของ Steve Nash เนี่ยก็ยังบอกเหมือนกันครับว่าเฮ้ยทางด้าน Nick เนี่ยหรือว่า Nicolas Batum เนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆในหลายๆอย่างนะแล้วก็น่าจะเป็น X Factor ในปีนี้ให้กับทางด้าน Brooklyn Nets อีกด้วยนะครับ เราไปดูสถิติของ Claxton ในปีที่แล้วกันหน่อยครับ ทางด้าน Claxton เนี่ยนะครับ มีค่าเฉลี่ย หกจุดหก แต้มต่อเกม ห้าจุดสอง rebound ต่อเกม หนึ่งจุดสอง บล็อก per เกมนะครับ แล้วก็มีการยิง field goal percentage อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งไอสถิติเนี้ยเราอาจจะไม่สามารถวัด potential สูงสุดของแกได้ถูกปะเพราะว่าการ minute การลงเอยการเล่นรูปแบบต่างๆ แต่อันนี้เราพาไปดูปี สองพันสิบเก้า หน่อยดีกว่าครับ ซึ่งเขาเนี่ยเล่นอยู่ใน G League นะกับ Long Island Nets นะครับ ซึ่งเขามีค่าเฉลี่ยตอนที่เล่นใน G League ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด แต้มต่อเกม เจ็ดจุดสาม rebound ต่อเกม แล้วก็ หนึ่งจุดสอง บล็อกต่อเกมเลยทีเดียวนะครับ แล้วทีนี้มาดู shooting percentage เนี่ยอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยแปลกอะไรถูกไหม เพราะว่าแกก็เล่นเป็นวงในอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันน่าประทับใจมากๆในตอนนั้นครับ ก็คือแกสามารถยิง สาม แต้มใน G League ลงไปได้ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งโอเคแหละว่าเกมนึงเนี่ยอาจจะยิงประมาณ สอง หรือ สาม ครั้งอะไรแบบนี้นะฮะ ไม่ได้เกินไปกว่านั้น แต่ถ้าว่าด้วยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ผมรู้สึกว่าแกมีเพดานที่สูงอยู่พอสมควรที่ให้พัฒนาขึ้นไปได้นะครับ แล้วเรื่องเนี่ยมันกลับมากลับตาลปัตรสักหน่อย เพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยนะครับทางด้านของ Claxton มีเปอร์เซ็นต์การยิง สาม แต้มให้กับ Brooklyn Nets เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ จากที่ราวๆ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังบอกแหละครับว่ามันคือมีเพดานให้ไต่ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ โอเคแหละว่า เอ้ย ไม่เป็นไร ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ Season หน้าเนี่ยถ้าพัฒนาไปถึงประมาณ สามสิบหก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้ผมหวังเยอะไปหรือเปล่านะ มันก็น่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าต้องย้ำอีกทีว่าแกเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะ และยังมี potential ต่างๆ ให้แกเนี่ยได้ไต่ขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ ตะกี้เราพูดถึงเรื่องเกมบุกไปแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูในเรื่องเกมรับกันบ้างครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะในการที่นิโคลัส แคลกสตันเนี่ยสามารถการ์ดได้แบบว่าหลาย position หรือว่าหลายตำแหน่งมากๆ ซึ่งตรงนี้แหละผมเลยมองว่าแกน่าจะกลายเป็นอีกอาวุธสำคัญเลยครับของทางด้านสตีฟ เนชในการที่จะใช้ปิดผู้เล่นต่างๆ นานานะครับ แล้วก็wingspan เนี่ยของแกยาวประมาณ เจ็ด ฟุต สอง ถึง เจ็ด ฟุต สาม เลยนะ โอ้โห เป็นเรื่องที่ฟ้าประทานพรพอๆกับทางด้านโรเบิร์ตวิลเลียมคนแรกเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยปัญหาหลาย ๆ อย่างมันอาจจะเกิดขึ้นครับ เมื่อตอนที่ทางด้านแคลกสตันต้องไปเจอผู้เล่นแบบว่าวงในแบบแข็ง ๆ อ่ะนึกภาพออกไหมโจเอลเอมบีหรือว่าบางทีต้องไปปิดทางด้านยานิสหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แกดูแล้วว่าจะต้องเพิ่มนะครับ ก็คือ sense ในการปิดมากขึ้นถูกไหมแบบความคงความเก๋าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเพิ่มขึ้น และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเรื่อง physical ของแกเนี่ยครับ ที่ดูแล้วถ้าเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะ มันจะช่วยบรูคลินเนสวงในได้ดีมาก ๆ ถึงแม้ว่าแกจะออกมาจาก second unit ก็ตามนะ แต่เรื่องนี้แหละผมมั่นใจว่าแคลกสตันน่าจะเป็นอีกส่วนประกอบที่สำคัญมาก ๆ ครับ ที่อาจจะพาบรูคลินเนสคว้าแชมป์ภายในปี สอง ปีนี้ก็ได้นะ อ่ะ ต้องรอดูฮะ ผู้เล่นเกมรับคนที่ สอง อย่างนิโคลัสแคลกสตัน เราจะพูดถึงผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยผมว่าคนนี้ไม่เอามาไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าเขาคือลูกรักของผมเลยครับ ทางด้านของ MatisseThybulle นั่นเองที่ผมคาดหวังว่าปีหน้าเนี่ยแกน่าจะขึ้นมาแน่ๆครับ ด้วยการที่ทางด้านฟิลลี่เนี่ยนะครับหรือว่าฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์เนี่ยต้องขาดทางด้านของ Ben simmons ไป ซึ่งอย่างที่เรารู้ฮะว่า Ben simmons เนี่ยก็การ์ดตั้งแต่ตำแหน่งเซนเตอร์ถึง point guard ถูกไหมเพราะฉะนั้นการเสีย core defensive ไปเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่สร้าง minute หรือว่าเพิ่ม minute ให้กับทางด้านของ MatisseThybulle ได้อย่างดีนะครับ หรือว่าอาจจะมีใครบอกว่า เฮ้ย ก็มีแดนนี่กรีนอยู่นี่ครับ แต่ว่าเราก็ต้องตระหนักถึงบางอย่างว่าทางด้านแดนนี่กรีนครับก็ไม่ได้วัยรุ่นแล้วนะ ทางด้านแดนนี่กรีนเนี่ยก็ประมาณ สามสิบสี่ แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางด้านไทบูเนี่ยครับที่จะกลายมาเป็นแกนหลักในเรื่อง Defense Zone Perimeter ของทางด้าน เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นั่นเองนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับว่าเฮ้ยทำไมแกถึงน่าจะขยับขึ้นมาได้นะ สำหรับ MatisseThybulle เนี่ยนะครับ แกสูง หก ฟุต ห้า นะ หรือก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนเนี่ยครับ แต่มีwingspan กว้างถึง เจ็ด ฟุต เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับที่ทำไมระยะเวลา สอง ปีเนี่ย มันก็เลยทำให้แกเนี่ยขึ้นมาเป็นถูกพูดถึงมากๆนะหรือสื่อหลายๆ สื่อนะครับ นักวิเคราะห์หลายๆ คนนะฮะ รวมถึงผมเองด้วยเนี่ยที่เป็นคนทำช่องเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยแกขึ้นมาได้ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็แบบเป็น all defense อ่ะ ก็คืออยู่ในระดับ all defense เลยทีเดียวนะครับ รวมถึงสถิติที่ทางด้านไทบูทำได้แล้วมันน่าเหลือเชื่อมากๆ นั่นก็คือ ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ แกเล่นไปประมาณ ยี่ ยี่สิบจุดหนึ่ง นาทีครับ แต่ว่าสามารถติด All เอ็น บี เอ Defensive Team ได้ ซึ่งถามว่าเอามันพิเศษตรงไหนล่ะ มันพิเศษตรงที่แกทำลายสถิตินะสิครับ แกทำลายสถิติของทางด้านบ๊อบบี้โจนส์นะ ที่เคยอยู่ฟิลาเดลเฟียเหมือนกันครับ แล้วก็บ๊อบบี้โจนส์เนี่ย ตอนนั้นนะครับที่ติด All Defensive Team แกเล่นไป ยี่สิบจุดสี่ นาทีนะครับ แต่ทางด้านไทบูเนี่ยเล่นไป ยี่สิบจุดหนึ่ง นาที หรือว่าจริงๆประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแหละสิ่งนี้มันเลยทำให้ผมยิ่งคิดเข้าไปใหญ่เลยว่า เฮ้ย ถ้าแกได้ minute ลงเล่นในตอนที่ Ben Simmons ไม่อยู่เนี่ยเล่นประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง นาทีต่อเกมเนี่ย แกน่าจะสร้าง Impact เกมรับให้กับทีมได้มากๆเลยทีเดียว และดีไม่ดีเนี่ยอาจจะสามารถติด All เอ็น บี เอ Defensive Team ชุดที่หนึ่งเลยก็ได้นะ ทีนี้มาดูสถิติของมาทิสกันหน่อยครับ ถึงด้านไทบูเนี่ยนะครับ ใช้เวลาลงเล่นน้อยก็จริงครับ แต่สามารถผลิตไปได้ หนึ่งจุดหก steal ต่อเกมนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง บล็อกต่อเกมด้วย รวมถึงติด All Defensive Second Team ด้วยนะครับ ร่วมกับทางด้านของโจเอล เอมบีดเพื่อนร่วมทีมของเขานั่นเอง แล้วทีนี้ครับผมไปเจอ stat นี้มาน่าสนใจมากๆเลยครับ ในระยะเวลา ห้าสิบเจ็ด เกมแรกที่ทางด้านไทบูลงเล่นให้กับ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยนะครับในปีที่แล้วนะ เพราะว่าไทบูเล่นไปทั้งหมด หกสิบห้า เกม เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น stat แบบไม่เต็ม season นะครับ ทางด้านไทบูเนี่ยปิดไปแล้วประมาณ สี่สิบเอ็ด ผู้เล่นครับ ซึ่ง สี่สิบเอ็ด ผู้เล่นเนี้ยเขานับมาจากว่าอย่างน้อยไทบูต้องปิด สิบ การครองบอลนะเราไปดูกันหน่อยครับว่า field goal คนที่มาเจอทางด้านของมาทิสไทบูเนี่ยเล่นเป็นยังไงกันบ้างครับ คนที่มาเจอมาทิสไทบูเนี่ยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์การยิง field goal ลงมีแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ แล้วยิงไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ลูก แต่ว่ายิงผ่านทางด้านของมาทิสไทบูแล้วสามารถทำแต้มได้เนี่ยเพียง เจ็ดสิบเจ็ด ลูกเท่านั้น รวมเป็น สองร้อยยี่สิบหก แต้ม เพราะฉะนั้นไอ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย โอ้โห ก็ถือว่าบอกได้เยอะพอสมควรนะว่าการปิดของเขาดีแค่ไหน รวมถึงยังสามารถสร้าง turnover ให้กับคู่แข่งได้ถึง สี่สิบสี่ ครั้งครับสำหรับไอ้ สี่สิบเอ็ด คนที่เขาไปปิดเนี่ยนะครับ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ True Shooting Percentage ครับ ค่าเฉลี่ยของ เอ็น บี เอ ในเรื่อง Shooting Percentage เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าทางด้านไทบูเนี่ยสามารถกดดันคู่แข่งได้จนเหลือแค่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเลยเป็นตัวแสดงอย่างดีนะว่าเฮ้ยทางด้านไทบูเนี่ยน่าจะสามารถขยับขึ้นไปได้อีก เพิ่มเวลาการเล่นขึ้นไปได้อีก แล้วก็จะมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นไปอีก และนี่แหละครับจะเป็นเหตุผลทำให้แกระเบิดฟอร์มในเกมรับได้อีกด้วย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเกมบุกอีกสักนิดนึงครับ แกน่าจะต้องเพิ่มมิติตรงนี้มากด้วยนะ แล้วผมก็ยังเชื่อนะครับว่าเรื่องการยิงสามแต้มเนี่ยแกน่าจะพัฒนาขึ้นเยอะเหมือนกันนะ น่าจะไปฝึกมาพอสมควรแหละ การคัดเนี่ยแกน่าจะทำได้ดีพอสมควร แต่ว่าเรื่องการยิงสามเนี่ยผมว่าถ้าเขาฝึกอีกนิดนึง โอ้โห แจ่มแมวแน่นอนฮะ แจ่มแมวแน่นอน และนี่ครับคือเหตุผลทั้งหมดนะ ที่ถามว่าทำไมผมถึงเลือกทางด้านของ MatisseThybulle มาใน list ที่ สาม คนนี้นะครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งครับว่าทางด้านด็อกริเวอร์ยังได้ออกมาอวยทางด้านของมาทิสเหมือนกันว่าว่าเขาอะคือ top สิบ player ในเรื่องของการ defense ในลีกนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ ใครคิดเห็นยังไงกับทางด้านโรเบิร์ตวิลเลียมส์ MatisseThybulle รวมถึงทางด้านของนิโคลัสคลาสตันเนี่ยสามารถพิมพ์มาบอกสามารถมาพูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ